ไม่เสร็จเลยโอจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้โอ้ยยายลูกกอโอ้ยลูกกอโอ้ยลูกกอโอ้ยไม่ใช่ลูก
แค้นอะไรเราหรือเปล่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
สวัสดีค่ะ
อยู่กับรายการ
ฮอปไปเรื่อย
และฮอปไปเรื่อย EP นี้นะคะ เราจะมาทำอะไรเดี๋ยวเรามารอติดตามกันเนาะ EP ก่อนหน้านี้เราไปไร่ชากัน แล้ว EP นี้ล่ะคะเรามาอยู่กันที่ไหนพี่เก่ง
เราอยู่กันที่ ดอยแม่สลองในนะคะ
อ๋อแล้ววันนี้ล่ะเราจะไปทำอะไรกันกิจกรรมวันนี้ครับพี่เก่ง
วันนี้เราจะไปหาลูกค้ากัน
หาลูกค้าในครั้งนี้เนี่ยเราหารางวัลแบบว่ามาแจกลูกค้าแบบว่าหนาแน่นมากๆเลย
แน่นอนอยู่แล้ว
ลูกค้าต้องรอเลยนะคะว่าแบบไปสาขาไหนแล้วก็เป็นรางวัลแบบเป็นอะไรบ้างอะไรเงี้ยเราไม่บอกก่อนเนาะแบบ
ตื่นเต้นจังเลย
ไปเซอร์ไพรส์กันไปกันเลยไหมคะ
ไปกันเลยค่ะ
ตอนนี้นะคะมาถึงด่านสาขาลูกค้าแล้วเป็นยังไง
ใช่ค่ะ
แป๊บเดียวเนาะใช่แป๊บเดียวหลับตาแป๊บหนึ่งตื่นมาแล้วถึงเลย
ใช่
แป๊บเดียวเลย แต่ว่าตอนนี้เนาะเดี๋ยวให้พี่ลูกกอมเนี่ยไปพักผ่อนก่อนเพราะพี่ลูกกอมพาหนูเที่ยวมัน 104,599 วันแล้ว
เยอะมากเลยนะคะ
จำนวนเยอะมากแล้วฮะ เดี๋ยวให้พี่ลูกกอมจะได้พักผ่อนก่อนเดี๋ยวหนูเนี่ยจะไปพูดคุยกับลูกค้าเล็กน้อยเดี๋ยวแบบมีกิจกรรมร่วมกัน
ใช่
เดี๋ยวพี่ลูกกอมก็ขึ้นมาในช่วงกิจกรรม
ตื่นเต้นแทนลูกค้าเลย
ให้พี่ลูกกอมได้พักผ่อนก่อนโอเคค่ะหาลูกค้ากันดีกว่าพี่เก่งโอเคไปตามเรามาเลยค่ะ
ไปเลย พี่หมี มาตั้งแต่เมื่อไหร่เนี่ย
ชีมาก่อนเราหรือเปล่า
มาถึงแล้วเหรอ
โอ้โหแล้วไม่บอกกันเลย
ดูมียกลำโพงมาด้วยนะ
ชียกมาเองนะชียกมาเองโอ้เก่งนะคะ เดี๋ยวมาหานะคะรอก่อนนะคะ
รอก่อนนะคะ
สวัสดีค่ะ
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 ข่าวว่าชื่ออะไรคะ
ชื่อบอสครับผม
คุณบอสนะคะขออนุญาตเรียกว่าคุณบอสนะคะ
ค่ะ
ยังไงบ้างคะวันนี้ออเดอร์เยอะไหมคะ
ออเดอร์ค่อนข้างเยอะครับผมส่วนใหญ่ก็จะเป็นโรงพยาบาลธนาคารธกสแล้วก็ศูนย์การแพทย์ต่าง
โอ้ถือว่าเยอะเลยหลายที่เลย
เยอะมากเลยเนาะแล้วก็ใจเหนือล่ะคะ
ใช่
มีแบบมาซื้อเยอะไหมคะ
ๆ มีเยอะครับผม
แล้วเมื่อไหร่เขาจะเดินมาบ้างคะเนี่ยรออยู่เลยค่ะเดินมาจะได้แบบพูดคุยนิดหน่อยเนาะ
ยังไม่เจอป้าใจเมืองเหนือเหรอ
ยังไงบ้างวันนี้เรามากันด้วยความแบบ ก็ไม่ไกลมากแต่ว่าก็มาได้ก็แบบเพราะว่าเรารักลูกค้ามากๆเลยค่ะก็แบบเราอยากมาทำกิจกรรมร่วมกับคุณลูกค้านิดนึง
ถูกค่ะ
กิจกรรมเป็นยังไงบ้างคะวันนี้เรามีกิจกรรมมาให้เล่นนะคะรู้ไหมคะอันนี้
ครับ
รู้เห็นไหมเขาทำเป็นไม่รู้แต่เขารู้นะคะ
เกมของเรา Hop Chafe ทั้งที เราต้องมาแข่งกันชงน้ำค่ะ ในหนึ่งเมนู เดี๋ยวเราจะแข่งกัน 3 คน ใครชงน้ำได้ไวที่สุด คือผู้ชนะไปเลยค่ะ
เรามาเริ่มทำกิจกรรมกันเลยไหมพี่เก่ง
ได้ค่ะ เริ่มกันเลยดีกว่า เพราะว่าตอนนี้พี่หมีพร้อมแดนละ
ใช่พี่หมีพร้อมแดนโอ้ยมีกันแดนเลยเหรอคะ
ถูกค่ะ
อ่ะโอเคงั้นก็ต้องสู้กันหน่อยค่ะ
เดี๋ยวขอย้ำกติกาอีกรอบนึงนะคะ เดี๋ยวเราจะแข่งกันชงเมนูค่ะ แต่ว่าขอถามก่อนว่าของมักของป้าใจเหนือแถวเนี้ยค่ะ เป็นเมนูไหนคะ
เป็นเมนูชาเขียวครับผม
เมนูชาเขียว
signature เลย
signature ของ Hop Chafe เลย
ใช่ค่ะ โอเค งั้นเดี๋ยวเราจะแข่งกันชงค่ะ เราจะจับเวลาด้วยนะคะ ใครทำเวลาได้เร็วที่สุดก็ชนะไปเลยค่ะ งั้นเดี๋ยวเราเริ่มกันเลยดีกว่า
โอเคค่ะ
ไปเลย
สาม
เริ่มจับเวลาค่ะ
คืออะไร
ถูกหรือเปล่านะถูกหรือเปล่าคะ คู่ต่อสู้หล่นแล้วนะคะ ดิฉันก็ไม่กล้าพูดเยอะค่ะดิฉันก็ผิดเหมือนกัน ถูกอ๋อทุกคนอ๋อชนแล้วเหรอโอ้โหเร็วไปเปล่า
เร็วมากเร็วมาก
ลืมใส่อะไรหรือเปล่า
ตอนนี้อยู่ที่53วิแล้วค่ะ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วครับ
เสร็จแล้วค่ะ
อยู่ที่1 นาที
15 วินาทีค่ะเดี๋ยวเจอกันหน่อยโอเค
เจอเลย
ต่อละทีเนี้ยพี่เก่งก่อนไหม
เดี๋ยวพี่ไปต่อ
โอเคงั้นเดี๋ยวพี่เก่งไปแข่งต่อนะฮะ
โอเคเดี๋ยวไปเริ่มกันเลยค่ะอ่ะ
โอเค
ขับต่อ
ค่ะพร้อมแล้วใช่ไหมคะ เริ่มจับเวลาค่ะเริ่มเลยยังไม่ทำอะไรก็ลนแล้วยังเก่งโอ๊ย
ถูกชาหรือเปล่าเราทำเมนูชาไทยนะ
แล้วแกไปใส่ชาเขียวทำไมเขาใส่ชาไทยคนละเมนูเปล่า
น้ำตาลน้ำตาลเกน้ำตาล
เกลือนั้นเกลือนั้นอ่ะ
ขอให้ใส่น้ำตาลปี๊บ น้ำตาลทราย นมอะไรนั่นน่ะขอให้นายใส่นมโค นมข้นอะไรนะหวานไหมนมข้นจืดหรือเปล่า
นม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 
อะไรอะไรบอกด้วยนะเผื่อทำผิด
ลืมอะไรหรือเปล่านะลืมอะไรหรือเปล่า
ยายเก่งก็ยังยืนยันชาเขียวอยู่ค่อยทำชาไทย
ชิมเทียม
เอาแล้วไปช่วยกันทำไมล่ะ แต่ช่วยหนูได้ ผ่านไป2 ชั่วโมงแล้ว ชั่วโมงแล้วยังไม่เสร็จเลยโอจะได้กินไหมเนี่ยวันนี้โอ้ยยายลูกก็โอ้ยลูกก็โอ้ยลูกก็โอ้ยไม่ใช่ลูกก็
มันมา แค้นอะไรเราหรือเปล่า
อย่าให้มีครั้งที่สองนะ
พี่เก่งแล้ว โอ้ยพัฒนาเลยเนี่ย2 นาที 6 วินาทีค่ะโอ้นานมากเก่ง
ตอนนี้ความต่างก็เกิดขึ้นแล้ว
ยังไงคะ
ปริมาณโอเคได้แล้วค่ะ
เดี๋ยวมาเรามาพิสูจน์ด้วยรสชาติเนาะ งั้นให้ชนะไปสองคนเลยเดี๋ยวฉันไม่แข่งแล้วกลัวแพ้อะ กลัวแพ้ไม่แข่งดีปะ
เริ่มจับเวลาค่ะ
เริ่มแล้วเหรอคะโอ๊ยใส่อะไรก่อนล่ะเจ๊ จะใส่อะไรก่อนล่ะ
โอ้ยถูกบอนอ
ไม่
บอนอ
ใส่นี้ก่อนปะ
เราทำเมนูชาเขียวนะคะทำไมคนเขียวมาขับมาชงน้ำล่ะคะ
ไว้พี่ลูกกอล์ฟในใจหรือเปล่า
ไม่ใช่ค่ะไม่ใช่
เป็นไหมน่ะตักเป็นไหม
ทำเป็นแต่ไม่ได้บอกว่าทำเก่ง
ตักเป็นไหมล่ะ โอ้ยสู้ๆค่ะน้องไหมสู้ๆค่ะ
โอ๊ย ชั่วโมงนึงแล้วปิดไม่ได้ ปิดฝาไม่ได้โอ๊ยโอ๊ยวางก่อน
ให้ชงแค่ไม่กี่นาทีแกชงจากชั่วโมงนึง
รอแป๊บเดียวแป๊บเดียวโอ้เดี๋ยวจะเสร็จแล้วเนี่ย
ได้หรือเปล่าได้หรือเปล่า
ได้ไหมน่าได้ไหม
ได้ได้ได้ค่ะได้ค่ะ
3 ชั่วโมงแล้วนะคะ
ประมาณ5 ชั่วโมงค่ะ นิดนึงนิดนึง
มืออย่าสั่นสิคะ
โอ๊ยลูกกบอย่านะคะ อย่าให้ดึงเท้าหนูบ้างนะคะ ไม่ก็โอ๊ย
เมนู
แป๊บนึงจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้วจะเสร็จแล้ว
แม่ค้าคะรอนานมากเลยค่ะ
โอ๊ย รอนานก็ต้องรอเพราะมันอร่อย
โอ้โห3 ชั่วโมงเข้าไปละ
สี่ค่ะประมาณ4ไม่3หรอก
ถ้าจะชนะนะคะเนี่ย
โอ๊ยเสร็จแล้วแป๊บนึงค่ะเชฟ
ถือว่ากติกาคือใครทำช้าที่สุดใช่ไหมคะ
ทำช้าที่สุดค่ะ เสร็จแล้วแป๊บนึงแป๊บนึงโอ๊ย
เสร็จหรือยัง
เสร็จแล้วแป๊บนึงเสร็จแล้วแป๊บนึง
ดึงออกมาดึงออกมา
แป๊บนึง แป๊บค่ะเสิร์ฟค่ะ
โอ้โห
เห็นไหมล่ะ
เราได้ผู้ชนะแล้วนะคะ3 นาที 7 วินาทีค่ะ
ใช่ไหม
เดี๋ยวจะให้น้องเก่งเป็นคนชิมนะคะ ว่าเมนูชาเขียวที่ทำจากฝีมือของน้องมัดไหมรสชาติจะแย่แค่ไหน
ถูกต้องค่ะ นี่ดูจากสีแล้ว ไม่ต้องชิมแล้วค่ะ ดูจากคนชงแล้วไม่ต้องชิมแล้วค่ะ
ใช่ คนชงเขียวชาก็เขียวค่ะ
หนูไม่ได้ทาชาเขียวนะวันนี้ ไหนยังไง ใครบ้านอะไรดิฉันหรือเปล่าเมื่อกี้ดิฉันไม่อยู่
ไม่ได้พูดเลยค่ะ เมนูนี้อร่อยมาก น้องมัดไหมทำอร่อยที่สุดเลยค่ะ
ใครจะชิมเมนูนี้
เดี๋ยวพี่ชิม
อ่ะพี่เก่งชิมให้หนูหน่อย
ดูสีเลยดูสีก่อนดูสีก่อนดูสิ
สี
ไม่ขอเทียบตรงนี้ค่ะ สี
เท่ากันค่ะ ใช่ไหมตรงสูตร เพราะว่าเจ้าของสูตรเป็นคนทำ
แน่นอนที่สุดเลยค่ะ อร่อยที่สุด
ถูกต้องมันเป็น signature ค่ะ ต้องสีผิวเท่ากันนะฮะ
ค่ะ
เห็นไหมล่ะ
อ่ะเดี๋ยวหนูเริ่มชิมเลย เราเมื่อกี้คอแห้งพูดเยอะไปแล้ว ขออีกที
โอ๊ยอย่ามาทำเป็นกอแห้งอร่อยก็อร่อยไปเถอะ
รสชาติอร่อยค่ะ
บอกแล้วว่า Hop Chafe คือสูตรมาตรฐานของเราอร่อยทุกแก้วแน่นอนไม่ว่าใครจะเป็นคนทำนะคะ ก็อร่อยค่ะ รสชาติเหมือนเดิมแน่นอนค่ะ
เนี่ย
นะ
ผู้แพ้กับผู้ชนะแบบเวลาไล่เรียกกันเลยไม่ใช่หรอแบบที่1 2 3ไล่เรียกกันเลยทุกคนเพราะว่า
ไล่เลี่ยแน่นอน
ห่างกัน1 นาที1 นาที1 นาที
เพราะว่าลูกค้าทำเวลาแค่1 นาทีกับอีก 24 วิใช่ไหมคะ แต่ว่าน้องมันใหม่ทำเวลาได้ 14,540 นาทีเลยค่ะ
โอ้ทำไมมันน้อยนักล่ะ ทำน้อย
ก็จะได้เซตชาพร้อมกล่องนะคะ ตรงนี้ก็จะได้รับชาทั้งหมดชงไป
ชงได้ทั้งหมด 200 แก้วเลยค่ะ
โอ้ยมีรางวัลมา
มีรางวัลมาให้ลูกค้า
ใช่
โอ้โหแล้วยิ่งลูกค้าแบบว่าน่ารักมาก แอบกระซิบบอกพิกัดสาขาไหนพิกัดสาขาไหนคะ ช็อต feel ลูกค้าสาขานางแรนะคะถ้าจุดเช็คอินคืออยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพเชียงรายค่ะ ติดกันเลย เดินไม่ถึง 19 แน่นอนค่ะ
ถูกอ่ะพี่ลูกกอล์ฟเดินให้ดูหนะคะ19ไม่ถึง19จริงไหม
ตอนย้อน
เอามอบรางวัลกันเลยไหม
จ้าได้
พ่อค้าหล่อบอกต่อค่ะ
Hop Chafe สาขานางแลนะครับ อยู่ติดกับบ้านดำแล้วก็อยู่ใกล้กับโรงพยาบาลกรุงเทพครับตั้งแต่8โมงครึ่งถึง6โมงครับ
นี่เราก็หมดเวลาของเราแล้วหมดเวลาความสนุกของเราแล้วเนาะเรามาจัดกิจกรรมแบบว่าสนุกมากเลย
ใช่
EP หน้าเนาะ EP หน้าเราจะไปที่ไหนกันรอติดตามนะ
ใช่ค่ะ และสำหรับวันนี้ลาไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย
บ๊ายบาย
เก้าอี้นะคะสีน้ำตาลนะคะทรงสวยนะฮะทรงสวยนะฮะเป็นรางวัลใหญ่เลยนะไม่ใช่ จากเขามากรุงเทพเลย
ไม่ใช่ค่ะ ได้ค่ะ
บ๊ายบาย